รู้ไหม อาการเสพติดความบันเทิง จนสมองหลั่งโดพามีนมากเกินไป เกิดจากการเติมความสุขแบบฉาบฉวย เช่นเล่นเกม ติดโซเชียลช้อปปิ้งออนไลน์ ติดคาเฟอีนเหล้าการพนัน ที่ไปกระตุ้นสมองให้หลั่งสารแห่งความสุขโดพามีน ช่วยสร้างความพึงพอใจให้หายเครียด ถ้าวันไหนไม่ได้เสพสิ่งเหล่านี้ จะรู้สึกหงุดหงิด ฉุนเฉียว ไม่มีสมาธิหลุดโฟกัส นอนไม่หลับ คล้ายอาการลงแดง เกิดเป็นอาการจิตแฝงค่ะ อาจกลายเป็นไบโพล่าและซึมเศร้าในที่สุด วิธีแก้ ด้วยการทำสมาธิเพื่อให้มีกำลังสติรู้ทันความคิดและความรู้สึกตัวเองมากขึ้น จะช่วยปรับระดับโดพามีนให้สมดุลทำให้การลดกิจกรรมเสพติดเหล่านี้ลงได้ง่าย การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น อารมณ์ดีและนอนหลับได้ดีขึ้นเช่นกัน